สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการ ซ่อมบอร์ดเครื่องซักผ้านะครับ ตัวนี้ผม ที่จริงรุ่นก็น่าจะเป็นยี่ห้อ SAMSUNG นะครับ แต่รุ่นผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อาการไฟไม่เข้านะครับ ตัวนี้ ไฟไม่เข้ามาแล้วก็ที่รู้ๆกันอยู่ก็คือ บอร์ดตัวนี้ชอบเสียนะครับ ชอบเสียตัวนี้ก็มีขายสำเร็จรูปนะครับ แต่ในกรณีการซื้อมาใส่แล้ว ยังเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมแนะแนวนะครับ ให้ท่านผู้ชมสังเกตไฟนะครับ ไฟมาเข้าเครื่องนะครับ จะมีอยู่2เส้นนะครับ2เส้น ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เส้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะผมจะวัดก่อนสักครู่ครับ นี่นะครับ ผมได้วัดนะครับ จะ สาธิตแบบคร่าวๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟขาแรกนะครับ จะวิ่งผ่านคอยตัวนี้ครับ ซึ่งจะมี4ขานะครับ ก็คือฝั่งนี้ก็จะวิ่งผ่านทะลุมาครับ เส้นขาวครับ ก็คือตรงนี้ ถ้าวัด R คนหนึ่งครับ ต้องขึ้นนะครับ นี่ครับ ต้องขึ้นนะครับ นี่ครับสเกลมิเตอร์ครับขึ้นนะครับ1กับ1ฝั่งนี้ครับ อันที่2นะครับ เกลไฟตรงนี้ต้องขึ้นนะครับ R คูณ1นะครับ โดยที่ยังไม่เสียบปลั๊กนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สีแดงครับกับรูกลางครับ ถ้าขึ้นครับ ถ้าไฟขึ้นไล่ปลั๊กจากปลั๊กมาแล้ว ก็คือไฟเข้าแล้ว ไฟเข้า ตัวนี้ไม่จ่ายออก ก็คือตัวนี้เสียนะครับ พอใจนะครับ ตัวนี้เสีย แต่ในกรณีซื้อมาใส่แล้ว อันนี้มีขายที่ Lazada นะครับ เมื่อซื้อมาใส่แล้ว ปรากฏว่ากดสั่งงานได้ แต่ชุด คำสั่งไปมอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ มันจะมีการเสียอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือเส้นตัวนี้ครับ เส้นกลางนี่ครับ มันจะมาเข้าขาดีเลยขาเดียวครับ ซึ่ง มันเกิดการช็อต ขาด การช็อตขาดนี้อาจจะเป็นไปได้ว่า รีเลย์ชุดนี้ที่ว่าไปเลี้ยง ผมไม่ได้ เดี๋ยวต้องผมต้องวัดขาออกตอนรีเลย์ทำงานว่ามันมาเข้าจัมไหนครับ แต่ผมจะบอกว่าจัมนี้อาจจะมีปัญหาเพราะว่าลายไฟมันช็อตนะครับ ลายไฟก็คือขา2ตัวนี้ครับ ซึ่งจะวิ่งมาเข้ารีเลย์ขาตัวนี้ครับ ต้องวัด R คูณ1นะครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็น1 2 3เมื่อกี้นะครับ1 2ที่ใช้ชิดที่วัดเมื่อกี้ครับก็คือขากลาง ขากลางคือตัวนี้ครับจะวิ่งมาเข้า รีเลย์นะครับ เข้ารีเลย์ขานี้นะครับ เข้ารีเลย์ขานี้ครับเมื่อ คำสั่งทำงาน รีเลย์จะดังแป๊ก แป๊กก็จะปล่อยออกขานะครับเดี๋ยวผมจะวัดว่าขานี้ไปไหนแต่ว่าตอนนี้ที่ เพื่อนช่างมาคือไม่ทำงานก็คือว่า ชุดขา2ตรงเนี้ยมันไม่มาตรงนี้ครับที่จริงถ้าไม่แกะลายข้างบนนะครับก็โยงสายขา2ตรงนี้ครับมาเข้าขารีเลย์ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับอันนี้จุดเดียวกันนะครับเนี่ยตรงนี้ครับ เข้าตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้ขารีเลย์ครับรีเลย์จะมี4ขาที่คือขาไฟเลี้ยงครับ12ครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นรีเลย์ปิดเปิดนะครับ ตรงนี้เมื่อไฟมารีเลย์ก็จะทำงานเปิดออกตรงนี้ไปนู้นครับเดี๋ยวผมจะวัดตัวนี้จะออกไปโผล่เส้นไหนครับ เดี๋ยวจะให้ไล่กลับไปเช็คด้วยว่าสาเหตุที่ มันช็อตลายขาดอาจจะเกิดจากสาเหตุต้นเหตุที่รีเลย์ปล่อยไปก็ได้ครับโอเคนะครับเราสามารถโยงตรงนี้ มาเข้า ชุดรีเลย์ตรงนี้ได้เลย โยงสายไฟมาบัดกรีเข้าเลยครับตรงนี้ ก็คือขาสองขากลางตรงนี้ครับ นี่ครับโยงไปเข้าได้เลยนะครับ ส่วน ตัวที่ไม่มีไฟมาที่ผมบอกก็คือหม้อแปลงตัวนี้เสียครับเสียเพราะ กาวกัดนะครับ กาวกัดครับขึ้นขี้เกลือที่สนิมสีเขียวนะครับตรงนี้ครับ ตัวนี้หาใส่ได้ทั่วไปเลยครับ ถอดจาก บอร์ดกล่องดิจิตอล กล่อง switching ของ DVD เครื่องเก่าๆจะมีทุกตัวครับตัวแบบนี้ครับ อย่างกล่องดิจิตอลถ้าถอดครับก็จะเป็นตัวแบบนี้ครับ ถอดสายได้เลยครับ เมื่อถอดสายเสร็จก็อย่าลืมวัดครับเผื่อบางอันขามันกลับหมุนกลับกันได้ครับเดี๋ยวจะหลงครับตัวนี้ แต่นี้ผมติดกาวแล้วอาจจะมองยากหน่อย ส่วน ขาดีเลย์ที่บอกว่าลายมันขาดครับบนตรงนี้ครับผมต่อไปครับจะมีเศษตะกั่วต่อจากขา2ครับมาเข้าตรงนี้ครับมันจะมีลายอยู่เล็กๆแต่ถ้าไม่ต่อก็โยงเมื่อกี้ใต้ปิ้นขา2ตรงนี้มาเข้าขาดีเลย์ที่บอกเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวผมจะวัดดีเลย์นะครับว่ามันไปโผล่ขาไหนเนี่ยขา2ตรงนี้ครับ โยงสายมาที่บัตรกีแล้วมาเข้าตรงนี้ครับจุดตรงนี้ครับง่ายดีเนี่ยเส้นเดียวกันนะครับเนี่ย บัตรกีเข้าไปเลย โอเคครับ ดีเลย์คือตัวสี่เหลี่ยมใหญ่ตัวนี้ครับดูคลิปตามแล้วก็แกะลายก็ทำตามระวังอย่าใช้คัตเตอร์อะไร ปาดนะครับเดี๋ยวมันจะกรีดลวดเล็กๆนะครับมองดูดีครับโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวัดดีเลย์ว่า เส้นนี้เมื่อลายมันขาดแล้วเมื่อบัตรกีเสร็จแล้วเราควรจะไปเช็คขดออก ขาออกซึ่งมันออกไปเข้าซ็อกเก็ตอะไรเดี๋ยวไปดูครับ นี่ครับ มันไม่ได้มาทางนี้เลยนะครับ ไม่มีส่วนมาทางนี้ครับแต่วิ่งย้อนกลับมาคือมาออกขานี้ครับ ครับผมต้องให้ ช่างไล่กลับไปเช็คว่าขาเส้นนี้ไปไหนนะครับ เพราะว่ามีสิทธิ์ช็อตนะครับหมายถึงถ้ามันไม่เสียออกมานี่จากการ leak แถวนี้นะครับ ก็มีสิทธิ์ขานี้ออกไปเข้ามอเตอร์ตัวไหนอาจจะมีปัญหานะครับ ต้องให้กลับไปเช็คอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้เครื่องก็ทำงานครับวัดไฟก็ รีเลย์สั่งปุ๊บมีไฟออกมาแล้วก็คือเป็นไฟบ้านเราเนี่ยครับระวังกันด้วยครับถ้าจะวัดก็ มันจะมีการจับคู่ครับ เดี๋ยวผมลองวัดดูครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรอยู่ใต้ปิ้นไหม นี่ครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กครับ ก็ถ้าใครไม่ชำนาญเรื่องไฟลวกกลัวตัวช็อตก็ระวังกันนะครับตัวนี้ กดตัวไหนนะ สักครู่นะครับ ตัวนี้น่าจะปลั๊กรวมปลั๊กรวมครับ ผมก็จำไม่ได้ครับ พอดีก็ไม่ได้คุ้นกับหน้าตานะครับเดี๋ยว หน้าตาเครื่องก็ไม่มีปุ่มบอกก็มาอย่างนี้ครับ นี่ครับติดแล้วครับ ดีเลย์ดังแป๊กนะครับ ตัวนี้ถ้าใส่ไปแป๊กแล้วได้ยินเสียงโป๊ะแตกนะครับ จะเกิดอาการแบบเดียวกับผมเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาวัดไฟดูครับตรงนี้ ไฟคือเส้นนี้ครับตั้ง250ก็ได้นะครับ นี่ครับมาแล้วนะครับ ก็คือจับแบบนี้ครับ1กับ3นะครับถ้าเครื่องทำงานนะครับ อันนี้ ไม่แน่นนะครับนี่ครับเดี๋ยวสักครู่ครับ นี่ครับ ก็ขออภัยครับมันไม่แน่นนะครับ นี่ครับ ก็โอเคนะครับเนี่ย จับ1กับ3ครับไฟบ้านนะครับระวังด้วยไฟออกไปเลี้ยงน่าจะเป็นมอเตอร์หรืออะไรไม่แน่ใจครับอันนี้ต้องให้ช่างไปดูอีกทีหนึ่ง ก็คือตอนนี้เครื่องก็ทำงานเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่ไปเช็คลายไหม้ขนาดนี้ถ้าไม่ leak จากหม้อแปลงที่เกิดจากกาวนะครับก็เกิดจากการช็อตขดออก ไปขาสารตรงนี้สีแดงที่มิเตอร์สายสีแดงนะครับ ไป ก็อาจจะทำให้เครื่องมีปัญหาครับ ทำให้ลายวงจรมันขาดนะครับ นี่ครับดีเลย์ดังแป๊กกระดับกดสตาร์ทใหม่ นี่ครับมันมาแล้วครับแต่จัมมิเตอร์ผมหลวมครับมันรูมันใหญ่ครับ โอเคนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec Channel ด้วยครับ โอเคครับ คงจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ